รายงานผลการดำเนินงานของสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา มีภารกิจในการส่งเสริม สนับสนุน กำกับดูแล นิเทศ และติดตามการจัดการศึกษาเอกชนขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง มีคุณภาพ โดยยึดแนวนโยบาย ยุทธศาสตร์ จุดเน้นจุดพัฒนา การดำเนินงานของกระทรวงศึกษาธิการ และแผนพัฒนาการศึกษาเอกชนของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน รวมทั้งยุทธศาสตร์การศึกษาเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ พุทธศักราช 2561 ถึง 2580 ของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์กลยุทธ์ของสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา ให้บรรลุเป้าประสงค์ตามแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา ภายใต้การนำของนายวิทยา สินสะอา ผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา ได้ดำเนินการจัดโครงการกิจกรรมเพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาสถานศึกษาในสังกัด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 โดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. กิจกรรมสร้างเครื่องมือและแบบประเมินในการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 โดยมีกลุ่มเป้าหมาย เป็นผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา รองผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา ผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอ หัวหน้ากลุ่ม หัวหน้างานทุกกลุ่ม เจ้าหน้าที่สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา และอำเภอ รวมถึงบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการนิเทศติดตามและประเมินผลจำนวน 30 คน โดยได้ดำเนินการจัดในวันที่ 7 ถึง 8 กุมภาพันธ์ 2566 ณ โรงแรมยะลาแกรนด์พาเลซ อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา ผลการดำเนินงาน สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา มีเครื่องมือที่มีคุณภาพในการรวบรวมข้อมูลและบริหารจัดการข้อมูลเชิงสารสนเทศ เพื่อใช้ประโยชน์ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ด้านอิสลามศึกษา ของศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา สังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา 2. กิจกรรมนิเทศติดตามและประเมินผล โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา จำนวน 16 ศูนย์ โดยได้ดำเนินการจัดในวันที่ 19 ถึง 22 มิถุนายน 2566 ณ ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา จำนวน 16 ศูนย์ ผลการดำเนินงาน ผู้บริหาร ผู้สอน และบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ด้านอิสลามศึกษาอย่างมีคุณภาพ ตลอดจนมีทัศนคติที่ดีต่อหน่วยงานของรัฐ และมีขวัญกำลังใจในการทำงานอย่างดียิ่ง 3. โครงการพัฒนาการใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และหลักสูตรอิสลามศึกษา พุทธศักราช 2546 แบบบูรณาการตามบริบทพื้นที่ของสถานศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อความมั่นคง ซึ่งได้ดำเนินการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ให้กับโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม จังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน 43 โรง โดยได้ดำเนินการจัดระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน 2566 ผลการดำเนินการ ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม และอิสลามศึกษา โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 43 โรง เข้าใจการบูรณาการกับเนื้อหาอิสลามศึกษา ด้วยวิธีสอดแทรก นำตัวชี้วัดที่มีประเด็นเนื้อหาเกี่ยวเนื่องกัน มาเขียนเป็นแผนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการได้ชัดเจนยิ่งขึ้น 4. กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ การเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการจัดทำเอกสารหลักฐาน การจบหลักสูตร อิสลามศึกษา ฟัดดูอีน ประจำมัสยิดตาดีกา ระดับอิสลามศึกษาตอนต้น อิบติดาอียะห์ พุทธศักราช 2559 ฮิจเราะห์ศักราช 1437 ปอ 1-3 โดยมีกลุ่มเป้าหมาย เป็นผู้บริหารสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดและอำเภอ ชมรมศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา และเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานจำนวน 51 คน โดยได้ดำเนินการจัดในวันที่ 16-17 กุมภาพันธ์ 2566 ณ โรงแรมยะลาแกรนด์พาเลซ อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา ผลการดำเนินงาน ผู้บริหารสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดและอำเภอ ชมรมศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงาน จัดทำเอกสารหลักฐานการจบหลักสูตรอิสลามศึกษาฟัดดูอีน ประจำมัสยิด ระดับอิสลามศึกษาตอนต้น อิบติดาฮียะห์ พุทธศักราช 2559 ฮิจเราะห์ศักราช 1437 ปอ 1-3 มีความรู้ความเข้าใจสามารถถ่ายทอดให้กับศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาในสังกัดได้ 5. กิจกรรมการประเมินคัดเลือกศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาดีเด่น ระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 โดยมีกลุ่มเป้าหมาย เป็นศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาในพื้นที่ 8 อำเภอ อำเภอละ 2 ศูนย์ จำนวนทั้งสิ้น 16 ศูนย์ โดยได้ดำเนินการจัดในเดือนสิงหาคม 2566 ณ ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา ที่ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอ ผลการดำเนินงาน ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาในพื้นที่ 8 อำเภอ มีการพัฒนาด้านคุณภาพการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ 6. กิจกรรมการอบรมการดำเนินงานความปลอดภัย สถานศึกษาตามโครงการ MOE Safety Center สถานศึกษา โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้บริหาร ผู้สอน บุคลากรทางการศึกษาของศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกาจำนวน 60 คน โดยได้ดำเนินการจัดในวันที่ 29 สิงหาคม 2566 ณ ห้องประชุมบัลกิส มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ผลการดำเนินงาน ผู้บริหาร ผู้สอน บุคลากรทางการศึกษา ของศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา มีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงาน ความปลอดภัยสถานศึกษา ตามโครงการ MOE Safety Center ของศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา 7. โครงการมหกรรมการแข่งขันกีฬานักเรียนจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 กิจกรรมที่ 2 การแข่งขันกีฬาฟุตบอลหญ้าเทียม 7 คน รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี กิจกรรมดังกล่าวได้มีการจัดแข่งขัน 2 ระดับดังนี้ 1. ระดับจังหวัดยะลา โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นนักเรียนโรงเรียนเอกชนในสังกัดจำนวน 460 คน โดยได้ดำเนินการจัดระหว่างวันที่ 5 ถึง 6 กันยา 2566 ณ สนามฟุตบอลหญ้าเทียม ยะลาสเตเดียม สวนขวัญเมืองยะลา อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา โดยได้ทีมชนะเลิศได้แก่ โรงเรียนอิสลามบาเจาะวิทยา อำเภอบันนังสตา 2. ระดับสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัด 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นนักเรียนโรงเรียนเอกชนในสังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัด 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน 200 คน โดยได้ดำเนินการจัดในวันที่ 11 กันยายน 2566 ณ สนามฟุตบอลหญ้าเทียม ยะลาสเตเดียม สวนขวัญเมืองยะลา อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา โดยได้ทีมชนะเลิศได้แก่ โรงเรียนมุสลิมสตูลวิทยา จังหวัดสตูล ผลการดำเนินงาน นักเรียนมีสุขภาพพลานามัยที่ดี สามารถใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ มีความสามัคคีในหมู่คณะ มีระเบียบวินัย มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย 8. กิจกรรมสัมมนาวิชาการ เปิดประตูสู่ตาดีกา 2023 Open House โดยมีกลุ่มเป้าหมาย เป็นผู้บริหารสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดและอำเภอ เจ้าหน้าที่สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดและอำเภอ คณะกรรมการ ปสกช นอกระบบจังหวัดยะลา และตัวแทนศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา รวมทั้งสิ้น 1,000 คน โดยได้ดำเนินการจัดในวันที่ 14 กันยายน 2566 ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา ผลการดำเนินงาน ผู้บริหาร ผู้สอน บุคลากรทางการศึกษาของศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา มีความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตาดีกา 9. กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาการจัดการเรียนการสอนที่เสริมสร้างผู้เรียนให้มีทักษะในทศวรรษที่ 21 โดยใช้เทคนิคการจัดการเรียนการสอน Problem Based Learning Project Based Learning ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้าฝ่ายวิชาการ และครูผู้สอนระดับปฐมวัย สังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 208 คน โดยได้ดำเนินการจัดในระหว่างวันที่ 21-22 กันยายน 2566 ณ ห้องประชุมชั้น 9 โรงแรมเซาเทิร์นวิว ปัตตานี อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี ผลการดำเนินงาน ผู้บริหาร หัวหน้าฝ่ายวิชาการ และครูระดับปฐมวัย มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ Problem Based Learning Project Based Learning PBL และสามารถนำแนวทางกระบวนการเรียนรู้ กระบวนการคิดพัฒนาทักษะคิดวิเคราะห์ในทศวรรษที่ 21 เน้นการเรียนรู้โดย Problem Based Learning Project Based Learning PBL ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ 10 โครงการส่งเสริมเพิ่มประสิทธิภาพการสอนของครู ด้วยเทคนิคการจัดการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ Active Learning ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นครูฝ่ายวิชาการโรงเรียนเอกชนในสังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลาจำนวน 139 คน โดยได้ดำเนินการจัดระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 กันยายน 2566 ณ โรงแรมเฟรี่เทล อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ผลการดำเนินงาน 1. ครูมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเทคนิคการจัดการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ Active Learning 2. ครูมีนวัตกรรมหรือโมเดลการจัดการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ Active Learning เกิดทักษะและมีเทคนิคที่จะใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สามารถต่อยอดด้วยการสร้างนวัตกรรมหรือโมเดลพร้อมๆไปกับการพัฒนาด้านเทคโนโลยีแพลตฟอร์มดิจิตอลการเรียนรู้เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนยุคใหม่ต่อไปได้อย่างมีคุณภาพ 11. โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพิ่มประสิทธิภาพการบันทึกบัญชีโรงเรียนเอกชนในระบบ ผ่านระบบบัญชีโรงเรียนเอกชน System Account Management SAM ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นเจ้าหน้าที่โรงเรียนเอกชนผู้รับผิดชอบเงินอุดหนุนและจัดทำบัญชีโรงเรียน เจ้าหน้าที่สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดและอำเภอ รวมทั้งสิ้น 150 คน โดยได้ดำเนินการจัดในวันเสาร์ที่ 30 กันยายน ถึงวันอาทิตย์ที่ 1 ตุลาคม 2566 ณ โรงแรม Southern Airport อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ผลการดำเนินงาน ผู้เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ เพิ่มประสิทธิภาพ การบันทึกบัญชีโรงเรียนเอกชนในระบบ ผ่านระบบบัญชีโรงเรียนเอกชน System Account Management SAM มีความรู้ความเข้าใจในการวางระบบบัญชี และการบันทึกบัญชี ผ่านโปรแกรมได้ดียิ่งกว่าก่อนการเข้ารับอบรม สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดยะลา ขอขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ที่ได้จัดสรรงบประมาณประจำปีพุทธศักราช 2566 เพื่อพัฒนาส่งเสริมและเพิ่มประสิทธิภาพสถานศึกษาในสังกัด และขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือในการดำเนินการโครงการกิจกรรมต่างๆ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีทุกประการ